เรื่องการรับประทานอาหารนะครับ คือจะบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายมากนะ ใครที่ออกไปทำงานตอนเช้ารีบๆ หรือใครกำลังจะนอนแล้วไม่อยากกินอะไรหนักๆนะครับ ก็สามารถทำตามนี้ได้เลย ง่ายมาก ไม่เกิน ห้า นาที สาม อย่างเท่านั้นมาดูเลย
Oh no!
อันดับแรกนั่นก็คือ ข้าวโอ๊ตอันนี้นะครับ
No.
ห่อหนึ่งซื้อใน Lotus Express นะฮะ ประมาณ สี่สิบห้า บาท Nesvita
Hey!
แต่ต้องเป็นสูตรที่มันน้ำตาลน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
Hups!
ห่อนี้มี สิบสอง ซองใน Lotus ก็ลดเหลือประมาณ แปดสิบเก้า บาทนะฮะ จากร้อยกว่าบาท มันจะเป็นซองเล็กๆอย่างนี้มาให้นะ ต่อไปนะครับก็คือ เวย์โปรตีน ยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่คุณทานนะครับ แต่ผมทานยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่ามันถูกดีนะ นมจืดนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะ เอาเป็นฝาสีฟ้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถึงกับแบบ low fat ศูนย์แคลอรี่นะครับ เพราะว่าแบบนั้นมันจะกินแล้วมันจะแบบฝืดฝืดฝืดฝาดลิ้นหน่อย อันดับแรกนะครับ เทนมลงไปก่อนเลยนะครับ ในแก้วนี้ก็จะมีมาตรวัดอยู่นะครับ เทลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะฮะ อ่าประมาณนี้กะกะเอาก็ได้นะ
Wow!
ใส่ข้าวโอ๊ตลงไป เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยมันมีน้ำหนัก มันก็จะไม่ลอยเยอะนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยใส่นมได้อีก นี่ใส่ข้าวโอ๊ตอย่างนี้ลงไปนะครับ ห้าช้อนนะ แล้วเทใส่ลงไปนี่ ที่ผมใส่ในวิต้าเนี่ยเพราะว่ามันมันมันดีทำให้รสชาติเหมือนเราใส่ Coffee Mate นะครับ แล้วก็ใส่นมลงไปให้ถึงประมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรตรงนี้นะฮะ ใส่ไปเลย
Wow!
เวย์โปรตีนยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างที่ผมบอกไปนะ คุณจะใส่วานิลาก็ได้นะ จะใส่รสสตรอเบอรี่ก็ได้ ได้หมดเลยทุกยี่ห้อที่คุณมีที่บ้านนะครับ สกู๊ปแรกนี่จะใส่เยอะหน่อยนะ อึบ เผื่อสกู๊ปที่สองมันจะล้นนะครับ นี่สกู๊ปที่สองนะครับ มันก็จะล้นเลยล่ะ ก็ค่อยๆเกลี่ยมันนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากกินเย็นเนี่ย ก็ใส่น้ำแข็งลงไปได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่อยากใช้นมเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็เชคไปเลย ผมเนี่ยชอบกินแบบเย็นให้มันเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งหน่อยๆ เดี๋ยวจะเอาไปแช่ช่องฟรีซนะฮะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ แต่ถ้าใครรีบจริงๆเนี่ยก็สามารถเปิดดื่มได้เลยนะครับ เทคนิคนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยได้ทดสอบมาให้คุณแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะว่าคุณต้องใส่อะไรลงไปก่อน เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะล้นและจะใส่ปริมาณวัตถุดิบต่างๆได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้คือคิดมาให้แล้ว สำหรับใครที่จะเอาไปใส่ช่องฟรีซนะครับ เปิดฝานิดนึงนะ เพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันจะเปิดฝาเนี่ยยากมากนะครับ
Hey!
เปิดไว้ให้มันพอแบบเปิดง่ายๆ ไม่ต้องถึงกับหลวมมากนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อย ผมใช้สูตรนี้ตอนลดน้ำหนักนะครับ ตอนที่ อาร์ เอส สั่งลดน้ำหนัก หนึ่ง เดือน ต้องเห็นผลนะครับ <laughs> ซึ่ง หนึ่ง เดือนก็ยุบลงไปจริงๆ คือน้ำหนักลงไปกี่โลไม่รู้นะครับ แต่ว่าคนที่เห็น คนที่เจอผมเนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ย ก็ทักทุกคนว่าผอมลง ผอมลงนะครับ นี่เรากินแต่ไอ้นี่นะครับ และช่วงนี้นะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะด้วย ไปดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคน
Wow!